วันนี้เราอยู่ในงาน
festallifespaceartexhibition ครับเราเติมให้เขาหมดเลยจริงๆไม่มี
ครับ
คนนี้ดังมากเลยอ่ะ
คนนี้ Tomato Head
น้องผู้หญิงนะ
หน้าจริงเขาเหมือนรูปนี้เลยคือเหมือนรูปนี้เลย
แล้วตัวเขาเท่านี้เลยป่ะ
ตัวเท่านี้พอค่ะ นี่ไง
เขาเท่านี้อ่ะไหนไหนลองมาอธิบายงาน
มันก็สวยดี
ปกติสัตว์
ได้นิดนึงก่อนว่าพี่ปอเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยในวงการเนี้ยที่แบบผมรู้จัก
ทำไมมึงพูดเหมือนคนเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้ก็พูดอย่างเงี้ยพี่
เมื่อกี้ก็พูดอย่างนี้กูอยากลองวาดรูปบ้างในแกลเลอรี่ส่งจะได้มีงานของผมมีภาพผมโชว์อยู่ในแกลเลอรี่
ใช่ อ่ะ ถ้าไม่มีที่โชว์ก็ตั้งในออฟฟิศ
ได้ก็ได้นะ
เออ
มา นี่ครับก็มาถึงบ้านเมี่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ไห่กำลังมาเขาแต่งตัวน่ารักกัน แต่ละคน เฮ้ย มาถึงก็ทะเลาะกันแล้ว
อุ้ย
อายุ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
Morning
อะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลย
บอกว่า
แต่คนอาจจะลืมนะว่าเมี่ยงขาหักคนดูยังไม่รู้ไงว่าคุณมาก่อน
อันนี้มึงเริ่มอ่านแล้วเหรอ
อ่านไปแล้วอ่ะทุกคนอันนี้ขอเข้าสู่รายการท้าดูละ ดูบ่อยดูบ่อย
นี่จะไปหาทูครับทูจัดแกลเลอรี่ที่ฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากให้มาช่วยโปรโมทเขาหน่อยไหน
เขาบอกว่ามีศิลปินเยอะมากเลย30คน
มีบอดี้สแลม
ไม่ใช่เป็นคนละศิลปินจำชื่องานได้ว่ากรรมอาหารและอะไรทั้งอย่างบุ้ยทูอยู่ข้างร้านแกงโฮ คนที่ให้ location มาวันนี้เขาไม่มาด้วย
คือพี่ฮอน
คือพี่ฮอน
อยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ก็นั้นก็คือเรารอเวลาตอนเขาไป <laughs> เราก็ถ่ายเลยไม่อยากให้เขาอยู่ด้วยโอเคเดี๋ยวระหว่างทางก็คงไม่มีอะไรนะพี่ไอ้
เฮ้ยกูชอบแต่ว่าไม่
ถึงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว
วันนี้เราอยู่ในงาน
festallifespaceartexhibition ครับเราเติมให้เขาหมดเลยจริงๆไม่มี
ครับ
จริงๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรวะถูก
มันเป็น
แฟลต
showcase ทางสเปลอ่ะจ้างพวกเรามาจัดแล้วก็ที่จริงได้ตังค์ด้วยนะค่าแขวน
แล้วพวกกูได้อะไรไหมจากการมาทำ
เหรอ
แต่กูอ่ะไม่ได้เพราะกูขอเขา
อ๋อนี่คือมึงขอเขามาด้วย
ใช่ขอเขา
ขออนุญาตมาด้วย
ขออนุญาตมาแบบมาร่วมแสดง
เปลี่ยนมีชื่อมึงอยู่ในโปสเตอร์ด้วยอันนี้มึงจ่ายเขาด้วยป่ะ
ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะพอได้เสร็จแล้วคือผมมาเติมทีหลัง
อ๋อแต่มาขอเขาอยู่ว่าเถอะ
เพราะว่า มาใช่ของที่อยู่
ทำไมถึงอยากมาแสดงงาน
เพราะว่าเพื่อนเยอะเพื่อนมาแสดงเยอะเพื่อนที่แบบรู้จักอะไร
วันนั้นอ่ะที่เราไปงานแรกของทูกัดแก๊งแบบสไตล์งานคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็งานนะนี่
อันนี้เป็นงานศิลปะ
ไม่
ถ้าถามว่ามีศิลปินกี่คน
ประมาณ20
แต่ว่าแนวก็จะคล้ายๆกันแต่ก็มีความใกล้เคียงกัน
ใช่คือเทรนด์ตอนนี้มันจะเป็น character pop art street ด้วยเป็นสายแบบ street art เหมือนเราสร้าง character ตัวหนึ่งมาแล้ว pop art ก็คือมีความร่วมสมัยเรียกว่าไงมี พี่หายช่วยดิมันก็คือ pop
พูดต่อ
pop culture อะ pop culture อะเอา pop culture ของสมัยนั้นๆอะมาใส่ในงาน
อย่างตอนนี้ pop culture ของสมัยนี้คืออะไรคำน้องฝึก
แบ็คพิง
มึงมีปะเนี่ย
ไม่มี
โอเคเดี๋ยวไปดูในงานกันดีกว่า
ได้
นะครับ
ครับ เฮ้ยถ่ายอยู่ปะเนี่ยนี่คือเป็นแก๊งที่ผมพาไปดูครับอันนี้คือทิวลี่อันนี้คือนกกาย
สวัสดีครับ
นกกายที่ว่าตรงโน้น
นกกายหัวตัวจริงเป็นไปดูงานทิวลี่กันดีกว่า
ครับไปดู
ไปดูงานทิวลี่ใช่อันนี้ถ่ายอยู่แต่นี่อันนี้งานของทิวลี่
อ๋อนี่ก็คือ character เหมือนกัน
ใช่ใช่คือนี้คืออยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนทรงผมแล้วเราเปลี่ยน character ตัวนี้มา
ไม่ต้องครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะดัง ปล่อยให้เขาดังของเราไปเราก็อยากแยก part
อันนี้คือมาจากตัวเองปะ
คืออยากแยกให้เขาเป็นน้องที่แบบชอบอะไร
เป็น character ตัวใหม่ที่เราคิด
แต่มันแค่เหมือนเราเลย
แต่ปกติทำแบบสีน้อยๆอย่างนี้อยู่แล้วป่ะครับหรือว่ามันจะมีภาพที่แบบเติมสีเต็มด้วย
จะเป็นสอง part ก็เป็นบน canvas เนี่ยจะขาวดำถ้าจะเป็นสีก็จะอยู่บนวัสดุอื่นแต่ถ้าเป็น canvas นี่จะแนวนี้เลย
เนียนมากเลยดูแบบเอฟ
ปิ้น เป็นมาปิ้น
อันนี้ด้วยแบบ
ใช่เนี่ยถ้าเป็นวัสดุอื่นก็จะมีสี
ทำไมอ่ะทำไมเราแบ่งไม่รู้
ปัจจาวัสดุไง
อ๋อ
ของแบบของที่ใช้วาดเนี่ยเรื่องว่า กูพูดอะไรของกูเนี่ย ปัจจาวัสดุเหี้ยอะไรวะ
อยากเป็น part
อ๋ออยากแบบ
อุ้ยแต่นี่เขาไม่เหมือนคนอื่นนะเขาเซ็นงานตัวเองไว้ข้างๆ
เขาเป็นคนสเปนนะคือครั้งแรกอะผมไปพ่นกับเขานะ
ยังไม่จ่ายตังค่าสอนเลย
พูดได้แขนขาดข้างหนึ่งนะ
อ๋ออยู่ใช่อยู่นี่
ทำไมเอาที่รีดผ้ามาวาดรูป
ไหน
เนี่ย
ที่ออกจังหวะนี่คือที่โลกตั้งนาน
เดี๋ยวเพื่อนบอกคนนี้ไปรายงานเดี๋ยวเขากลับอ่ะ
ได้ครับ
คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อจ้ำอันนี้งานเขาดังมากไม่ต้องพูด
ไม่ดังครับ
อ๋อพี่ตั้มใช้ชื่อตัวเองเลย
ใช่ครับชื่อเดอะจ้ำ
อ๋อ
แต่ตัว character ชื่อ Fire Flame ก็เหมือนจุดไฟกลับมาทำงานอีกครั้งครับผมเป็นคนที่เคยหมดไฟกับการมีอยากจะดูดพ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบจุดไฟกลับมา
เอาไฟมาตัวคุ้น
ใช่คุณสอง
แต่พอมีไฟแล้วก็ยังโดดอยู่ดี พรุ่งนี้ลอยอยู่เจอในลอยอยู่แต่ว่างานน่ารักมากเลยอ่ะเขาชอบตรงนี้ว่าหัวเขาเหมือนเดิมสภาพแวดล้อมเขาเหมือนเดิมแต่ว่าร่างกายเขาเปียกคันนี้แบบที่เรา
น่าจะเป็นเซตนี้ครับที่เพิ่งเป็นเซตใหม่ที่เราไม่เหมือนเป็นแบบ concept Friday เหมือนวันที่เราปล่อยในรูปแบบเราแบบอยากเป็นผู้ฟังที่ดีเหมือน
นี่
กระดานไม้ใน eighty ที่เราดูการ์ตูนมาเราก็ชอบอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่ชอบการ์ตูนพวก
นี่อันเนี้ยอยากจะบอกว่าเขาขายตั้งแต่สเก็ตภาพนะคือเขาสเก็ตอะแล้วลงรูปอะแล้วคือแล้วคนแบบซื้อแบบขอจองกันจริงเลย
จริงเหรอ เปิดประกาศเนี่ยปึ๊บเงินเข้าเลย
เปิดประกาศเลยนี่แบบเขาที่สุดแล้วคนนี้
ร้ายว่ะ น่ารักมากนะมาตามได้ครับ
ไปเดี๋ยวเราไป
หาไปต่อคนอื่น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะอินเสิร์ต
หมดเวลาแล้ว
น้องๆให้
มีน้องก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อันนี้คือน้องกายเป็นคนแรกๆของจากในวงการนี้เหมือนกันนี่ครับงานน้องกายมาละ
จริงๆน่ารักด้วยที่บทยาวสุดที่ได้เลยใช่ป่ะใช่ไหมมันคืออากิระป่ะ
เจอโฟนเตอร์อากิระที่เอา
อันนี้กับรถนะครับกับรถชาเนี่ย
ดูหนังเรื่องคามาที่แล้วแบบชอบก็เลยแบบเอาหยิบมาทำงานรอบแรกก็ทำเหมือนแบบเป็นชิ้นเล็กๆออกมาแล้วพอได้มารอบสองก็เลยจะพยายามทำเป็นซีรีส์เดียวกัน ก็เลยทำมาแล้วทีนี้เหมือนกับอีกชิ้นหนึ่งก็แบบนึกไม่ออกดันไปเจอเรื่องอากิระที่เราเคยดูแล้วว่าผมเคยเห็นครับมีคนเขาเอาไป parody เยอะเปลี่ยนก็เลยแบบเฮ้ยเราทำเรื่องขาได้ว่ะอากิระก็เป็นรูปแบบรถอย่างเงี้ยผมเลยลองสลับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์
ใช่ครับ
ก็ ขอบคุณมากครับกายเดี๋ยวไปตามหาเพื่อนอ่ะนะสติ๊กเกอร์
วิ่งเหมือนกันเลย
เขาเรื่องของคนของคนกล้าแบบว่า
คุณกายมากครับ
ไอ้นี่
คนนี้ดังมากเลยอ่ะ
คนนี้ Tomato Head
น้องผู้หญิงนะ
ใช่น้องผู้หญิงหน้าจริงเขาอ่ะรูปนี้เลยคือเหมือนรูปนี้เลย
จริงเหรอ
คือตาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเจอตาเขาใหญ่ๆจริง
จริงเหรอ แล้วตัวเขาเท่านี้เลยป่ะ
ตัวเท่านี้พอแค่ นี่ไง
เขาเท่านี้หน้าบานไม่เก่งเลย
วาดถึงไม่ยังครับ อันนี้คือพี่มาลาครับแล้วก็พี่มาลาทำงานโครสเกล ก็จะมีตัว อะไรบ้าง
ก็จะมีเป็น ผมเป็นตัวกระโหลกนะครับก็จะมีตัวละครเอกหลักๆก็คือสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยแหละ สีฟ้าครับเอาจริงๆมันคือตัวแทนผมจะแบบเป็นคนแบบทำตามพ่อแม่อะไรเงี้ยคือตัวละครนี้มันจะเป็นตัวละครเด็กวัยเด็กของผมเป็นหลัก ตัวละครที่แบบลึกๆในใจว่าเราอยาก
กบฏหน่อย
กบฏใช่ใช่ ก็เป็นเหมือน ตัวความรักในนี้แหละให้มีความแบบสดใสทำให้มันดูแบบนอกจากเรื่องชีวิตก็จะมีเรื่องความรักเข้ามา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป
เมื่อกี้เราคุยเรื่องนามบัตรไปว่าแบบศิลปินครูบอกศิลปินทุกคนจะมีเหมือนเป็นสติ๊กเกอร์เป็นตัวแทนนามบัตรของศิลปินใช่ไหมอันนี้เมื่อกี้พี่ทิวนี่เพิ่งเอามาแจก
ใช่
นี่
แล้วเราก็มีของครูด้วย
นี่นะมี detail ข้างหลัง นี่ก็เลยอ๋ออันนี้ IG เป็น IG เขา
น่ารักนะ
นี่เป็นนามบัตร
คือของกูอ่ะมันจะมี character หลายตัวมันไม่ได้มีตัวเดียวไงมันเหมือนเป็นแบบแก๊งเพื่อน
ใช่แก๊งเพื่อนสี่ห้าคน
แล้วพวกเรามาจากพวกเราเนี่ย
ใช่ใช่ก็เนี่ยก็แก๊งนี้แหละ
แล้วผมอยากรู้ว่าไปดูไหมว่าอันไหนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรายังไม่ดูงานทูเลยดูงานทูก่อนดีกว่า
นะ
คือตรงนี้เราดูกันเสร็จแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูงานทัวร์นะครับ
อันนี้พี่ปอที่เขามานะแต่เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้ก็อันเนี้ยเขาบอกผมว่าจะใช้สีให้มันเป็นแบบสี สีออกผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงเพราะว่าเขาอยากทำงานให้ผู้หญิงชอบแล้วถ้าผู้หญิงชอบผัวก็ต้องซื้อให้อันนี้ไงครับนี่เป็นแบบ
เป็นคอนเซปต์ในเชิงแบบนามธรรมนะ
marketing ของเขา ใช่
ทำได้แบบทำได้จริง
ใช่ทำได้จริง
ดูมีฟังก์ชันเป็นการวาดรูปแบบเป็นฟังก์ชันเป็นไงครับทฤษฎีสีเนี่ยคุณลองอธิบายหน่อยว่าการเป็นสีแบบนี้แล้วไม่คือ
ไม่รู้
จากเมื่อกี้ที่ผมคุยกันในรถพวกอาจจะไม่รู้นะว่าเขาแบบสอบเข้าศิลปากรได้คะแนน
เฮ้ยหยุดไอสัตว์ไม่เอา
100เต็มนะครับ
ไม่เอา
เพื่อนเขานี่ซันเต๋อ
มันได้ดีกันหมดแล้วเห็นไหม
กลายเป็นดีเจได้ไงไม่รู้ อ่ะไหนไหนลองมาอธิบายงาน
มันก็สวยดี
สัตว์
คนนี้เป็นอาจารย์ผมเลยนะ
เฮ้ยนี่อาจารย์ผม
ที่บอกว่าให้ผู้หญิงชอบก่อนแล้วเขาจะซื้อให้อ่ะ นี่แหละ
ได้แต่นี้จริงเลย
จริงครับ
ฟอเลือกใช้สี เหมือนกันสีเหลืองปอก็ที่หน้าจริง ๆ มันควรจะเป็นขาวหรือว่าเป็นดอกสีอะไรก็ได้แต่ว่าปอเลือกใช้สีเหลืองเพราะสีมันเด่นมาก
ได้นิดนึงก่อนว่าพี่ปอเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยในวงการเนี้ยที่แบบผมรู้จักแล้วเขาชวนผมไปพ่นสเปรย์ไปแบบทำนู่นทำนี่คือแบบ
ทำไมมึงพูดเหมือนคนเมื่อกี้เลย
เออเมื่อกี้ก็
เมื่อกี้
พูดอย่าง
พูดอย่างนี้
ใช่แก๊งเดียวกัน
อ๋อ
เออแก๊งเดียวกันใช่อยู่ด้วยกันก็นี่แหละ ผมก็ติดสอยห้อยตามไปทุกที่คือแก๊งนี้เขามาจากที่นี่ผมก็เลยแบบก็ขอเอาได้ก็บอกพี่ปอว่าแบบเอออยากแสดงด้วย
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ
ไปดูกันทัวร์
ดูกันโท
ไปเหมือนสาวรุ่นนี้จะเอามาต่อกันได้เลยอ่ะ
อันนี้ของใครนะ
วอร์เฮส
วอร์เฮสคือเขาเป็นแบบศิลปินรุ่นใหญ่แล้วแล้วก็เขาใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละใช่แหละเก่งครับเก่ง
งานถึงงานเพื่อนเราได้เห็น
เอาจริงนะเห็นงานถูกมานานแล้วแต่ไม่เคยผ่านเลย
ถามว่าทำไมใช้ขาวดำ
คือรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะกูชอบที่มันเพลงบนเหล็กแล้วอะ
อยู่นี่
งานอยู่นี่นี่เหรอ เอออ๋อดูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อ
นี่สวยดี
สวยดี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 ไปไปด้วยเลย
ไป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 
เอาหน่อยเอาหน่อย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 
จริงๆมันก็มีคอนเซปต์รวมๆแบบของ MadeItWhenDrunk ก็คือว่าเราสร้างมันมาตอนเมา คือและแต่ละตัวละครอ่ะมันก็แต่ตัวละครอ่ะของผมอ่ะตัวหลักไม่อยู่ในนี้นะ คือแบบแต่ละตัวละครอ่ะมันมาจากแบบบาปทั้ง 7 ที่แบบเราทำตอนที่แบบเราเมาอะไรใช่แล้วผมก็กำลังจะพัฒนาตัวละครให้ได้ครบ 7 ตัวแล้วก็จะออกมาเป็นซีรีส์แต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเรากำลังแนะนำตัวละครอยู่ อันเนี้ยว่าอันนี้มันคือตัวละครของเรานะตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้ลงว่าไหนเป็นบาปชนิดไหน ด้วยคอนเซปต์ของงานนี้นะ อันนี้ไม่ใช่คอนเซปต์งานของคอนเซปต์ของคอลเลกชันเนี้ยก็คือ Kiki Dolls คือเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาผมแทนไว้ว่าเป็นความฝันวัยเด็กของผม คือตอนเด็กผมมาผมอยากวาดรูปอยากเป็นศิลปิน อยากแบบอยากเป็นจิตรกรอ่ะเออแต่ว่าที่บ้านไม่สนับสนุนมันก็เลยแบบมีภาพที่มันแบบฉีกขาดแตกหักแต่ว่าก็ยังเก็บไว้อยู่ คือเราเก็บความฝันนี้ไว้ แล้วก็สุดท้ายอ่ะเราได้มาโชว์จริงๆละก็เป็นงานส่วนตัวนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเหมือนแบบการ์ตูนวัยเด็กที่เราแบบเคยดูเราก็เอามาใส่ที่มันให้มัน nostalgia นิดนึงอะไรอันนี้ก็เป็นเทเลทับบี้
ก็แบบตัวแทนของตัวเองในวัยเด็กตอนนั้น
ใช่ ก็จำ
คือไอ้ทูอ่ะตอนแรกอ่ะตั้งแต่รู้จักกันมาคือทูมันไม่ได้อยากเรียนนิเทศนะมันบอกมาตั้งนานแล้วว่ามันอยากเข้าศิลปกรรมแต่ที่บ้านไม่ได้ให้เข้าแต่ว่าสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูมาเข้านิเทศจุฬาได้แต่ว่าก็ดีใจกับมันที่เหมือนตอนนี้มันดู happy มากแต่ก่อนอ่ะเราอยู่ในทุก part ที่มันเคยทำ NFT มาก่อนเลยคือ part นั้นอ่ะมันจะดูแบบมันพอมันกลายเป็น business มากอ่ะแล้วทุกอย่างมันเครียดไอ้นี่มันก็จะแบบค่อนข้างเครียดกับงานมากแต่เนี้ยพอมันได้วาดรูปอ่ะเหมือนแบบมันเจอแล้วงานมันก็ขายได้เหมือนเดิมงาน artist มันพอคนสนับสนุนมากคือแต่ก่อนเราอาจจะมองว่าเขาเรียกว่าอะไร
ศิลปินไส้แห้ง
มันเป็นไส้แห้งอ่ะ มันเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีการสนับสนุนเนี่ยแต่ณปัจจุบันที่โลกสมัยใหม่แล้วให้ความสนใจกับ
คือที่จริงอ่ะก็ยังไม่เยอะแบบตอนนี้ไม่มันน้อยมากแบบไปถือว่า เอาพูดตรงๆเลยว่าผมโชคดีที่แบบได้เป็นนักแสดงมาก่อนได้เป็นแบบมีชื่อเสียงมาก่อนผมก็เลยมาถึงจุดนี้ได้เร็วแต่ว่า คนอื่นที่อยู่ในงานเนี้ยคือเขาต่อสู้อะไรมาเยอะมากๆแล้วจะให้เห็นว่าที่จริงแล้ว มันไม่ได้ง่ายคือแต่ละคนที่มาแล้วมีแบบมีศิลปินตัวเล็กตัวน้อยที่แบบเขาอยากจะทำงานศิลปะเนี้ยแล้วค่าสีแม่งแพงมากสีแบบสีค่าเฟรมค่าสีอะไรเงี้ยแบบเกรดดีๆเกรด artist อย่างเงี้ยแม่งแพงมากแล้วใครจะแบบยอมลงทุนซื้อสีเป็นหมื่นๆเพื่อมาแบบมาทำแล้วไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่ามันยากมากไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ว่ามาดูงานก็ดีใจแล้วแบบแชร์งานแชร์ผลงานอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วมันก็เป็นการช่วยแหละครับแต่ว่าถ้าในเชิงลึกอันนี้ก็ผมว่า
รัฐต้องสนับสนุนเหรอ
ใช่
เชิงลึกใช่รัฐต้องสนับสนุน
เรื่องภาษีของภาษีของสีอะไรเงี้ย 400% มันเกินไป เราไปวาดกันไหม
ให้โจทย์เหรอ
อันมึงเล่าก่อนไปเดี๋ยวว่าวันนี้คือมาวาดรูปก็เลยคุยว่า กูอยากลองวาดรูปบ้างในแกลเลอรี่
คือที่จริงอ่ะผมอยากให้วาด character ตัวเองอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะแล้วเดี๋ยวผมอ่ะจะเอาพวกนั้นอ่ะมาใส่ใน character ที่แบบขึ้น canvas ให้อ่ะ
ผมจะได้มีงานของผมภาพวาดผมโชว์อยู่ในแกลเลอรี่ได้
ได้
เผื่อไปโชว์สักที่อะไรเงี้ยไม่ก็ถ้าไม่มีที่โชว์ก็ตั้งในออฟฟิศ
ได้ก็ได้นะ มา
โอเคเสร็จแล้วครับโจทย์ของครูคือให้วาดตัวละคร character หนึ่งอันผมวาดกันเสร็จแล้ว1 2 3
โอเคทำไมของพี่หายเป็นกระดาษเปล่า
คือกูชอบ
ชื่อนี่
เดี๋ยว
แต่โชว์ผลงานหน่อย
ก็ตามชื่อไห
ก็เลยเป็นไห
ก็เลยเป็นไหแล้วก็คิดว่าดอกไม้ก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่เจอ
ดอกไม้ก็คือเรื่องราว
ที่เจอมาในชีวิต หลากหลายรูปแบบแค่นั้นแหละสวยตาย
ของเมี่ยงเธออันนี้เป็นมุมมองตอนที่ขาหักแล้วนอนเห็นนี่ก็เลยเห็นเป็นเชฟตีนอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเชฟตีนนี้มาวาดเป็นหน้าคนแค่นั้นเลยจบเป็นความทรงจำของตอนที่เราเจ็บปวดที่สุดในชีวิต
อันนี้ของกูคือเพื่อนมาชอบบอกว่าตัวกูเหมือนสามเหลี่ยมก็เลยเอาสามเหลี่ยมมาแปะกันได้เป็นตัวนี้ขึ้นมา แต่ซึ่งอันนี้เลยอันนี้คือในมุมมองเพื่อนนะ
นี่มุมมองตัวเองเหรอ
อันนี้ของตัวเอง
คือของมึงสวยสัตว์
ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเมธมันแปลว่าแพะ รู้แต่กูว่าแกะ กูเข้าใจว่ามันเป็นแกะมาตลอดจนเพื่อนมาบอกว่ามันคือแพะ
สกาวคืออะไร
ฮาลาด
อ๋อ
มีเชื้อสายแขกไง
อ๋อ
มีแบบว่ามีเชื้อเล็ก
ๆชื่อเล็กๆดูหน้าไม่ดูเลย
โอ้เยอะมันดูไม่ค่อยออกแต่จะติดจีนเยอะมาหน่อย
ตี
แม่เรียกตี แต่คือมันจะเอาไปสร้างใหม่
ใช่เดี๋ยวจะเอาไปวาดใหม่จากโครงนี้แหละ
ก็คือเดี๋ยวไอ้ทูอ่ะจะเอาสิ่งนี้เลยสามสิ่งนี้อะไรสักอย่างไปรวมกันอย่างเงี้ยหรอ
ไปรวมกันให้อยู่ในเฟรมเดียว
ซึ่งเดี๋ยวโชว์ก็จะทิ้งไว้นี่แหละ
ใช่ที่เขา
จับมา
ถ่ายรูปไปแล้ว
เก็บไปขยะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาหาเพราะว่าปกติไม่เคยไปหาเลยไปหาพี่หายที่ร้านเหล้าพี่หายเปิดเพลง
ไม่ได้ไปหาที่ไหนที่ร้านเหล้าไปร้านเหล้าเฉยๆเอาแค่นั้น
สึกอยู่ตรงนั้นพี่
อ๋อ
ไม่เอาเป็นว่ากูรู้สึกว่าคนนี้สำหรับกูอ่ะก็รู้สึกพอได้เจอศิลปินได้คุยได้ฟังอะไรรู้สึกมันเป็นมูลค่าของสิ่งของผลงานมากขึ้น
คือผมไม่อยากให้คนกลัวศิลปะไม่อยากให้คนกลัวว่าแบบเฮ้ยเราดูแล้วไม่เข้าใจแล้วปาแกลเลอรี่แล้วแบบจะตัว act art หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยคือศิลปะมันเป็นการสื่อสารที่ง่ายที่สุดศิลปะไม่เป็นการสื่อสารสิ่งแรกที่มนุษย์ทำได้ด้วยซ้ำ
ตาเห็นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเกิดมาเราวาดรูปได้เลยเราพูดยังไม่ได้เลยแต่ว่าเราวาดรูปได้แล้วเราสื่อสารออกมาได้ง่ายที่สุดอะเป็นขั้นพื้นฐานที่สุดที่ควรจะเข้าใจได้อย่าไปกลัวแบบกลัวว่ามันต้องลึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเฉยๆก็ได้เราแค่รู้สึกอะไรกับมันก็บอกเนี่ยผม
คุยสนุกนะบอกตรงสนุกมากเลยไม่ได้วาดรูปนานด้วย แล้ววันนี้ก็มาดูงานคนอื่นด้วยศิลปินน่ารักก็พอที่ จริงเราชื่นชมศาสตร์แขนงนี้นะเพราะว่าแบบมันไม่ได้ง่ายอ่ะ มันใช้เวลาอ่ะทุกคนอ่ะ
โอเค
ปิดขอบคุณท่านผู้ชมหน่อย
ขอบคุณท่านผู้ดู
ครับผู้ดู
มันบ้าน
<laughs>
โอ้ยอะไร
ครับไว้เจอกันครับผมในเทปหน้าเราจะพาไปที่ไหนเราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้สนุกแน่นอน
ครับ
แล้วเดี๋ยวแอบบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
เหี้ยจะจบไม่จบ
ไม่ให้คนติดตามไปหลังจากนี้มันจะไม่ได้มีแค่ออกไปเที่ยวไปทำ vlog อย่างเดียวแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีถ่ายแบบเล่นเกมกันที่บ้านบ้าง
ดังติดนะ
ไม่